ล้วงกันต่อดีกว่านะครับล้วงหน้าท่อ เดี๋ยวได้เรื่องครับล้วงหน้าท่อ แต่ว่าต้องล้วงลึกนิดนึงนะครับล้วงตื้นไม่ค่อยมี นะครับ โดนครับโดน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  โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนครับตัวที่3นี่นะครับผลงานตัวล่าสุดนะครับกระสูบตัวที่ ได้เป็นตัวที่5นะครับแต่กินประมาณ8ครั้งเห็นจะได้นะครับวันนี้ นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่สุดของวันนี้นะครับ โดนแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดน เอาโดนแล้วครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอ้านี่ เขาบอกชกอยู่ว่า นั่นเลยโหจัดกุ้งขึ้นมานี่ สุดยอดเลยนี่ชิงหลิวผลงานของนาเลยนะครับนี่ตบชิงหลิวได้กุ้งนะครับนี่ กุ้งกำกามที่บริเวณหมายนะท่าน้ำพะเนียดนะครับนี่ สุดยอดเลยวันนี้ต้มยำกุ้ง นี้นะครับวันนี้นะกบแจกเหยื่อปลอมอีกแล้วนะครับวันนี้แจกเหยื่อหมานให้กับเด็ก นะครับที่หมายท่าน้ำพะเนียดนะครับวันนี้ FC คนหนึ่งชื่อน้องแหนม
สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะกบมาตีปลากระสูบหน้าท่อระบายน้ำที่หมายท่าน้ำพะเนียดอีกแล้วนะครับ วันนี้จะใช้วิธีการ แกว่งปลาเหยื่อปลอมที่บริเวณหน้าท่อนะครับก็มาติดตามรับชมนะครับว่านะกบจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ โอเคครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะเลยนะครับดังนั้นในการแกว่งเหยื่อนะครับต้องใช้ความลึกเป็นพิเศษเลยนะครับถึงจะเจอตัวนะครับก็มาติดตามรับชมนะครับว่าจะเจอตัวหรือไม่นะครับ
นี่ลงลึกโดนเลยครับตัวแรก นี่ครับไซส์1 ขีด โดนแล้วนะครับ1ตัวเช้านี้นะฮะ เอาจนได้ เช้านี้ได้แล้วครับปลากระสูบไซส์ เล็กมากเลยประมาณ1 ขีด นี่ครับ นี่หลายจุดชัดเจนเลยนะครับเป็นกระสูบขีดนะครับ ที่หน้าท่อนะครับท่าน้ำพะเนียดอีกแล้วนะครับ นี่ประเดิมแต่เช้าแล้วครับ ครับสำหรับการแกว่งหน้าท่อในวันนี้นะครับ เช้านี้ได้ไปแล้ว1ตัวนะครับ ไซส์ประมาณ1ขีดเท่านั้นนะครับ ตัวเล็กมาก ตอนนี้กำลังตามหาตัวที่2ต่อนะครับ ไอตัวแรกนะครับ มันอยู่ลึกเหมือนกันนะครับ ลองล้วงเข้าไปเนี่ยประมาณนี้เลยลึก ไประดับผิวน้ำนี่ไม่ค่อยมีนะครับ โดนแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วตัวโตด้วยตัวโตโอ้โห สุดยอด ตัวที่2แล้วนี่ แม่ ลงไปลงมาโดนเลยครับพี่ตัวโตครับตัวนี้ นี่นะครับ การตามหาตัวที่2ได้อีกแล้วนะครับ ตัวไซส์ใหญ่ขึ้นมานะไซส์ประมาณครึ่งโลได้นะ นี่ครับ แกว่งไปแกว่งมาโดนเลยครับ นี่นะครับ มาดูตัวกันชัดๆดีกว่า นี่นะครับผลงานตัวที่2ของวันนี้นะครับ นี่นะครับตัวที่2กระสูบหน้าท่อ นะครับ นี่ครับ ได้แล้วนะฮะเช้านี้สวยงามครับผม แกว่งเป็นโดนวันนี้ ผลงานตัวที่2นะครับแกว่งหน้าท่อนะครับวันนี้โดนอีกแล้วนะครับแต่เช้าเลยนะครับ นี่ตัวนี้ไซส์ประมาณครึ่งโลเห็นจะได้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะลองชั่งปลาดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเก็บสถิติน้ำหนักปลากันดีกว่าครับ ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 0.480 นะครับเกือบครึ่งโลเลยนะฮะ ตอนนี้แกว่งได้2ตัวแล้วนะครับจะตามหาตัวที่3ต่อ มีหรือเปล่า นี่พูดยังไม่ทันขาดคำยังอยู่ ไม่รู้ปลาอะไร ไม่รู้ปลาอะไรใหญ่ ถ้าได้ละใหญ่เลยล่ะตัวเนี้ย โดนครับโดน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  โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนครับตัวที่3โอ้โห ไอ้สัตว์ โอ้โห โหตัวที่3หลุดซะนี่ เฮ้ยโดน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 อีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โอ้โหตัวนี้ โอ้สุดยอดโดนอีกแล้ว เอาไหม นี่ขนาด2 ขีดตัวนี้ เมื่อกี้หลุดไปตัวใหญ่กันนี้อีก เมื่อกี้ตัวใหญ่พี่ นี่ครับ นะครับผลงานตัวที่4นะครับเมื่อกี้ตัวที่3หลุดไปอย่างน่าเสียดายนะครับแล้วก็ได้มาอีก1ตัวเป็นตัวที่4นะครับนี่แหว่งหน้าท่อโดนอีกแล้วนะครับ ก็ไซส์ประมาณ2 ขีดนะครับตัวนี้ ก็เสียดายตัวที่3เป็นอย่างยิ่งน่าจะไซส์ประมาณครึ่งโลได้นะครับหลุดไปนะครับมัวแต่เล่นแล้วก็ไม่ได้เปิดเบรกนะครับก็เรียบร้อยเลยนะครับ กระชากหลุดไปเลยนะครับ เรามาล้วงปลากระสูบตัวที่5กันต่อนะครับเมื่อกี้ตัวที่4ได้ไปแล้วนะครับตัวที่3หลุด ล้วงกันต่อดีกว่านะครับล้วงหน้าท่อ เดี๋ยวได้เรื่องครับล้วงหน้าท่อ แต่ว่าต้องล้วงลึกนิดนึงนะครับล้วงตื้นไม่ค่อยมี นะครับ วันนี้ล้วงลึกสุดคันเบ็ดเลยนะ ตัวใหญ่หลุดไป1ตัวนะครับ เสียดายมากๆไม่ได้เปิดเบรกด้วย มีปลาเข้าดีนะครับได้ไป กินไป5 ครั้งแล้ว นะครับล้วงหน้าท่อนะครับ ล้วงหน้าท่อต้องล้วงให้ลึกนะครับนี่สุดคันเบ็ดได้ประมาณ6 ฟุตนะครับ นี่6 ฟุตนะครับ ก็ระยะล้วงก็ประมาณ5 ฟุตนะครับ เอาโดนแล้วครับตัวใหญ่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 โอ้โหสัตว์หลุดอีกแล้ว ยังใหญ่เลยนะพี่
เดี๋ยวมาตรงเนี้ย
โอ้โห
มันยังงับไม่สนิทใช่ไหม
โอ้โหเป็นที่น่าเสียดายนะครับตัวที่5นะครับหลุดอีกแล้วนะ หลุดใต้น้ำเลยนะครับตัวนี้ใหญ่แน่นอน นะครับงัดไม่ขึ้นเลยนะเดี๋ยวจะลองล้วงดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ คงจะมาหลายตัวเลยนะในวันนี้ กระสูบกระสูบ
เนี่ยมาลอด มันตกมาแล้ว มันมาเย็นแล้ว
ตัวที่6หลุดไปอีกแล้วนะครับ
มันก็มาลอดตรงเนี้ย
ตัวที่6หลุดไปอีกแล้ววันนี้กิน6ครั้งแล้วเนี่ย
ฝั่งนี้ไม่ มันติดไปฝั่งนู้น
เสียดายครับยังไม่ทันงัดขึ้นมาเลยนะครับ โอ้โห แกว่งไปแกว่งมาล้วงไปล้วงมาโดนเลย
แก
โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนอีกแล้วครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวเมื่อกี้ก็หลุดผักกระจายเลย ผัก
ตัวโตครับตัวโตครับตัวโตครับ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ได้ไหมเอาอะไรตัก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลาก
ได้ไหม
เดี๋ยวลาก
สองใส่ซ้อนได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลากขึ้นมา นี่แหละตัวใหญ่เมื่อกี้นี่แหละไซส์นี้เลย ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ได้นะ
ได้ ถ้ายิงช้อนตกใจ
ดูที่มันติด
สำเร็จจนได้
โลแล้วเดี๋ยวลงท่อ
นี่ไซส์เมื่อกี้นั่นแหละที่หลุด
ได้
เอาจนได้ครับผม
ตัวนี้ใหญ่เขาหมด
นี่นะตัวเมื่อกี้นั่นแหละ เดี๋ยวดูแผลก่อน ถ้าไม่มีแผลแสดงว่าตัวอื่น ครับผลงาน กระสูบไซส์น่าจะประมาณ1 กิโลนะครับตัวนี้ใหญ่สุดของวันนี้นะครับเพราะว่า วันนี้มันกินไปประมาณ7 ครั้งด้วยกันนะครับ หลุดไป2นะครับได้5นะครับ นี่นะครับ ได้ประมาณ5 ครั้ง5 ตัวนะครับ หลุดไปซะ2นะครับ ไอ้ที่หลุดเนี่ยเสียดายมากนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่สุดของวันนี้นะครับ สุดยอดเลยนะฮะ เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ กระสูบหน้าท่อแกว่งเป็นโดนนะครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักปลาด้วยกันนะครับ ว่าน้ำหนักปลาตัวนี้อยู่ที่กี่ขีดนะครับ อยู่ที่ 7.80 นะครับแหมไม่ถึงโลนะครับ นึกว่าไซโลเข้าแล้วนะครับ นี่ครับ7ขีดนะครับกระสูบ7ขีดไซส์ดีเลยนะครับ น่าจะเป็นตัวเล็กกว่าที่ตัวที่หลุดไปนะครับ ตัวนั้นงัดไม่ขึ้นเลยนะตัวนี้ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับผลงานตัวใหญ่สุดของวันนี้นะครับไซส์8ขีดนะครับกระสูบหน้าท่อนะครับหน้าท่อท่าน้ำพะเนียดนะครับนี่ได้วันนี้เข้าประมาณ7ตัวนะครับได้ไป5ตัวนะครับอันนี้คือตัวที่5ครับหลุดไป2เลยได้นะครับ นี่นะครับผลงานล่าสุดตัวใหญ่สุดของวันนี้นะครับ โอเคครับผม เอ้านี่
ก็บอกชดอยู่ว่ากุ้งมันกิน
นั่นเลย โหจัดกุ้งขึ้นมานี่ สุดยอดเลยนี่ชิงหลิว
เกี่ยวก้าม
เกี่ยวก้ามมาใช่ไหมมีไส้เดือน
ก็มันรอยมันแทะอยู่
โอ้ นี่ ผลงานมาติดๆนะกบเลยเนี่ยโอ้โหนั่นเลย
รอยมันแทะอยู่
สุดยอดเลยนี่
ปกติมันไม่มีไม่ได้กุ้งเนี่ย
โอ้โหมือชิงหลิวก็หมานวันนี้ มือเหยื่อปลอมก็หมานวันนี้ สุดยอด
โอ้โห
นี่นะครับผลงานของน้าเลยนะครับนี่ตกชิงหลิวได้กุ้งนะครับนี่ กุ้งกำกามนี่บริเวณหมายนะท่าน้ำพะเนียดนะครับนี่ สุดยอดเลยวันนี้ต้มยำกุ้งพร้อมต้มยำตะโกกหม้อเดียวกัน
ปลากระสูบ
ตะกระสูบไม่ใช่ตะโกก จะกินตะโกกอย่างเดียวเลย กระสูบพร้อมต้มยำกุ้งนะครับวันนี้ สุดยอดครับผม ก็สรุปผลงานในวันนี้นะครับก็มาแกว่ง กระสูบหน้าท่ออย่างเดียวเลยนะครับใช้วิธีการแกว่งแบบนี้นะครับแกว่งไปแกว่งมานะครับก็วันนี้โดนไปประมาณ10รอบนะครับแล้วก็ได้ปลาประมาณ 5-6 ตัวนะครับ ก็มีส่วนใหญ่จะเป็นไซส์3ขีดนะครับ ส่วนปลาที่หลุดไปนี่มีไซส์ใหญ่ด้วยนะครับก็ งัดไม่ขึ้นเลยนะนี่โดนตรงนี้เองนะครับแล้วก็ตัวที่ได้ใหญ่สุดวันนี้นะครับอยู่ที่8ขีดนะครับ ก็วันนี้ปลาเข้าดีเป็นพิเศษนะฮะแกว่งปุ๊บ ได้เรื่องเลยนะครับก็ไม่ต้องตีเลยนะวันนี้ได้ปลาจากการแกว่งหน้าท่ออย่างเดียวเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ น้ากบแกว่งจนเมื่อยแล้วนะครับ ก็ แขนเริ่มล้าแล้ววันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บปลา ไว้เล่นในวันอื่นบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ในคลิปวิดีโอนี้ก็ จบการ ตีกระสูบเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานของน้ากบ Nakrob Samurai เป็นกำลังใจให้น้ากบด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ งานของมือชิงหลิวนะครับ ของมือชิงหลิวนี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวมันมีปลารวมกับของน้ากบด้วยนะครับ มีทั้งกระสูบทั้ง กระสูบที่ให้น้าเลินไปนะครับ แล้วก็มี ปลา มีกุ้ง กล้ามกรามตัวหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็มี กระมังไซส์ใหญ่ๆนี่ขนาดชิงหลิวนี่ไซส์เบิ่มเลยนะครับกระมังไซส์ใหญ่มากๆเลยนะนี่ตกบริเวณนี้เองนะครับ มือชิงหลิว นะครับ ตกหน้าท่อนี่ก็มีตัวนะครับ หน้าดินก็เข้าแล้วนะครับ ช่วงนี้นี่นะครับ หมายท่าน้ำเพนียดนะครับ นี่ดูไซส์กุ้งหน่อยครับ สุดยอดครับผม ในวันนี้วันที่ 7 ตุลาคม ปี 2566 นะครับ นี่ผลงานของน้านะครับ นี่ มีตะโกกไซส์7 ขีด 2 ตัว แล้วก็ ปลาพรมหัวเหม็นอีก 1 ตัวเป็นไซส์ประมาณโลกว่าๆเลย นี่ครับ เล็กๆไม่เข้าแต่ใหญ่ๆเข้านะ วันนี้วันที่ 7 ตุลาคมนะครับ สุดยอดครับผม นี้นะครับ วันนี้น้ากบแจกเหยื่อปลอมอีกแล้วนะครับ วันนี้แจกเหยื่อหมานให้กับเด็ก นะครับ ที่หมายท่าน้ำเพนียดนะครับ วันนี้ FC คนหนึ่งชื่อน้องแหนม ใช่ไหม น้องแหนมนะครับ ชอบตีกระสูบเหมือนกันนะครับ อันนี้น้องเฟสได้เบ็ดไปแล้วนะครับ วันนั้นในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ นี่วันนี้ น้องแหนม อยากได้เหยื่อปลอมไปตีกระสูบนะครับ นี่เอาเหยื่อหมานให้เลยนะนี่รับ